ตลก
เราก็อยู่กับน้องกุจจี
รอ
น่ารักนี่ไง แม่แม่บอกว่าน่ารัก
ค่ะ
น้องแกมตัดผมใหม่นะฮะ แล้วก
แล้วก็เจาะหูใหม่
็เจาะหู หาแม่เพิ่นแม่แม่เพิ่นพระท่านได้มาอยู่ ตัดผมน่ารักมากลูก โอ้ขอบคุณนะฮะ นี่ แม่เพิ่นบังคับไปตัดผมนี่ จับหลาก
งงมาก
จับหลากเขาอะไรซัวสิเขาหลากตัดผมได้
พี่น้ำวันนี้ทำผมแบบนี้ให้แกมได้ไหม
ต้องได้
ผมอะไร
เขายืดเขายืดเอาแล้วมันก็
นั่น
โอ้ยทรงอย่างทรงยืดบ่
หาย ตรงยืด
ถ้าไปตัดเรายังได้จ่ายให้อีก
เอาเป็นแม่ไหม น้องบายบายแกมเมื่อกี้
ส่ง ดอกกุหลาบมาให้กันได้นะฮะทุกคน
เป้าหมายกี่ดอกคะ
ตั้งไว้ก็คือหนึ่งพันห้าสิบเอ็ดดอก <laughs>
เห็นเขาอยู่นี่กัน
นี่นะฮะ ไปไป เอินรถไป
มันมานั่งทุก
อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบห้าดอกด้วยนะคะ
ๆอ๋อ
นายแกมเราได้แล้วกุหลาบห้าดอก
โอเค
เบิ่งว่าตาผมไหม ไหนเอาหูมาดูดิเจาะหูใหม่นะเออเจ็บ
ต้องดูแลหลายอย่าง
เจ็บไหม
เจ็บ
น้องแกมตัดผมแล้วน่ารักมากลูกนั่นเห็นบอบอกแล้วว่าให้ตัดผมตัดผมเพราะมีแต่ คนหย่องว่าตาหัก
แล้วล็อกคุม
ตัดผมไม่ค่อยน่ารักไงหนู สวัสดีสักสองร้อยคนด้วยนะคะ
ฮะ
เอี่ยงเพิ่นเบิงผู้บ่าว แม่เพิ่นเบิงผู้บ่าวจอหูตัดผมหล่อน่ารักว่าซั่น
นึกว่าจะพากันเมืองไทยคันยืนหา
เบิ่งผาอีหยังสู
ก็ยืนหาบักโดนดู
เมื่อก่อนทำอะไรก็ไม่สบาย เพราะใส่ยีนที่เนื้อผ้าแข็ง
อืม
แต่วันนี้โอ้ได้รู้จักความนุ่มสบาย
จะไปทางไหนสรุป
ที่มาพร้อมสไตล์อย่าง Uniqlo Jeans ที่ไปกับโอ้ได้ทุกที่ จะทำอะไรก็คล่องตัว โอ้ขอแนะนำยีนตัวนี้
เซ็นทรัลขอนแก่นไหมคะ ใช่แล้วครับ เซ็นทรัลขอนแก่นนะ
เนื้อผ้านุ่ม
เราจะเดินผ่านกระจกบ่อยๆนะ
จะทำอะไรก็ดู
เดินผ่านทำไม
เพื่อดูความแบบ
บอกลายีน
โอ้
แล้วมาลองยีนแบบใหม่
เบิ่งความรอจะขวาง
Uniqlo Jeans ทำอะไรก็นุ่ม
นี่
แต่เหลือแต่แค่ต้องทำ
สบาย ลองเลย
แกมแกม อุ้ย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 ตกใจเบิด
โอ้ย จะให้ดูอะไรนี่
ใช่นะฮะ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลขอนแก่น ตอนนี้ก็กำลังจะจะไปไหนโอ้ย ทุกคนขอโทษด้วยนะคะที่กล้องมัน สั่นๆเปิดให้ด้วย
มีตุ๊กตุ๊กให้เรานั่งไหมนะอ๋อมีอยู่
มี
เอา
เอาจะขี่ สามล้อไปบ่
พี่นะ
พี่นางเบิ้งสูตรก่อนไปเข้าไป
พี่เลีย เรามานั่งรอก่อน
ตัดผมตัดผมหล่อคักว่าสัใช่น้องตัดผมแล้วน้องน่ารักขึ้นเด้อ แกมหล่อมากลูกเห็นไหมก็บอกแล้วว่า
นั่งตุ๊กตุ๊กไปต้นตาล
ก็บอกแล้วว่าให้ตัดผมแต่แรก ไปนี่ ตัดผมแล้วครับจอหูแล้วคือ ตาหักขึ้นสิบเท่า
แต่นิสัยก็ยังเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบครับนี่
พี่น้ำนั่งตุ๊กตุ๊กเด้
ได้ดอกกุหลาบมาหกดอก ทรงนี้เหมาะกับน้องมากใช่แล้วนะฮะ
คอย คอยจ่าย
ไปแล้ว
โอเค
ผมกระจายให้แล้วจ่ายค่ารถเลย
สวัสดีทั้งสามร้อยหกสิบสองท่านด้วยนะครับ ไหนไหนแม่ดูหน่อยตุ้มหูหน่อยดิ
ไปต้นตาล
นี่แม่แม่เบิง ป้าน้ำเขาก็แบกของไปได้ตีน้ำ นี่นะฮะ เราก็จะผมทรงนี้นะหรอ
จะส่งมาหอบครับ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ เดี๋ยวถึงต้นตาลจะเอาหูน้องให้ดูนะฮะว่า ใส่แล้วเป็นยังไงแต่กว่ากว่ามันจะเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันนะ
ไม่เปลี่ยนครับเอาแบบ
ยันเพิ่นซาไปเพิ่นสั่งตุ่มหูมาไปเต็มไปเลย นี่นะฮะ เราให้ดูถนนเยอะไม่ได้นะฮะทุกคน
จะโดน วิลิสมาลา
หล่อมากจ้า เจ้าปลาทู
ไม่จือบอจือบอ
ทรงทรงนี้เหมาะกับแกมลูกใช่แล้วนะครับ ระวังบิลเดอร์และหินชา จะพยายามไม่ให้เห็นถนนนะฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับหล่อจริง เดี๋ยวไม่เกินสองนาทีจะให้ดู หูน้อง ว่าใส่แล้วเป็นยังไง
ต้นตา ตีน้อยสาขาใหม่เพิ่งเห็น
อยู่ไหน
สาขาขอนแก่นมีสามสาขา
ตรงไหนอันใหม่อ่ะ
อยู่ตรงอันโรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่
รู้แต่ว่าอยู่โนนม่วงอ่ะตรงไหนโนนม่วง
เงินม่วงโลตัส
ตรงโลตัสบอก
เป็นขี้แบบนี้
ไปไหนกันคะ กำลังจะพากันไป ต้นตาลนะคะพา ซีแกรมไปซื้อชุดนอน หกสิบสองบอกด่วนเลยลูกวสันฮ่าฮ่าฮ่า แก้มไหนเอาหูมาดูดิแม่แม่อยากดูนี่ นี่มันจอหูเรียบร้อยแล้วนี่
จะไปซื้อลูก
สวยมาก ไปซื้ออะไร เกน้อยแล้วหนึ่งแก้มแก้มพูดว่าเกน้อยแล้วหนึ่งคนนะ
ไม่ว่า
เพราะว่าแม่แม่ว่าเกน้อยแล้วหนึ่ง
เป็นผู้ชาย
เอ็นดูลูกจูงมือกันดิ ไปไปดูเสื้อไป ทรงนี้เอาซะ เหมือนกันกันกันถาวรเจ เอาจะไปทางไหนล่ะ ต้นตาลไหมคะใช่แล้วค่ะมาตลาดต้นตาล พาน้องมาซื้อชุดนอนใหม่นะฮะ ทรงนี้เหมาะกับแก ใช่แล้วค่ะ แม่น้ำเพิ่นสั่งสั่งตัดผมให้เอาแบบนี้แบบนี้ เพิ่นว่าอยากตัดข้างหลังเธอแหละ ตัดมาแล้วรู้สึกยังไงชอบไหม
รู้สึกตลก
เอาดีๆชอบไหม
ชอบชอบอยู่
โอเค โอ้ยร้านนี้ทำไมน่ากินจัง <laughs> ร้านนี้ทำไมน่ากินจัง เป็นยางเป็นวัดยางถามแม่เพิ่นเลยเป็นยาง นี่ป่าแม่อุ้ยน้ำเขาจะไปมาซื้อขนมไทยอีกหรอบอก ตรงนี้น่ารัก หัวทุยมากสิ สร้างเพิ่นอันใดผมให้นำมันก็เลยทุยครับ หล่อมากลูกขอบคุณใจส้มด้วยนะครับ
พอซื้อแล้วก็ต้องไปบ้านพี่แฟน
ไปออฟฟิศบอก
บ้านสวนไม่ใช่หรอ
เอาจะไปเลยบอก
ก็ต้องไปเลย
ไปก็กินไม่ได้เด้แต่จะของ
แกก็ต้องไปรอไปแกจะซื้ออะไรไปกินก็ได้
ไปที่นี่ ไปนี่เพิ่นไปนั่งข้าวเดี๋ยวเพิ่นอยากกลับบัดทีนี้
อุปกรณ์อะไรมีทุกอย่างเพราะว่าซื้อมากับแม่อยู่กับแม่น้ำแล้ว
ฟิลพ่อแม่ลูกมากดิ <laughs> ตัดผมทรงนี้น่ารักลูก ไปจะไปซื้อร้านไหน ตัดผมทรงนี้น่ารักเออเห็นไหมมีแต่ แม่แม่มีแต่คนบอกว่าตัดผมทรงนี้แล้วน่ารัก ตัดผมจอหูแล้วน่ารักมากจ้าวสัตว์เอ้ย คักแค่ดอก
อะไร
อย่าไปย่องหลายหลายพี่น้อง โอ๊ย อะไรอ่ะ เตะอะไรอ่ะ ผู้ชายอีกละวสัตว์ ต้นตาลคนเยอะจัง
เดี๋ยวแกมจะไปซื้อ
เสืออะไร
อืมรองเท้า
ไปเบิงเสือก่อนอันดับแรกนะ ไปเบิงสุดเพิ่นสิเอาก่อน
ชุดนอนอยู่ไหนล่ะ ไปช่องไหน
ต้องรอแม่นะ นี่ไงชุดสีขาวก็มี
<laughs> นี่บอชุดนอน เอ้ยน้ำมึงได้ไปสุดขาวน่ะ
ไม่
สรุปสื่อบอ
เอาไม่ได้ใส่ชุดขาวจริงๆหรอ
เอานั่นละบออ่านไลน์นั่นสู เรายังพิมพ์มาบอก แจ้งอย่างดี
ก็มีอยู่ไง
พี่บอล พี่บอลจะหลงไหมนี่แกมวสัน
ไม่ค่ะ
วันนี้พี่บอลก็ไม่คุยด้วยกับแกมนะฮะ
เออวันนี้ทำไมว่าน้อยทำไม
น้อย
เออ
ว่าน้อยพี่บอล
อะไร
ตัวเองบอกว่าน้อย
บอกว่าพี่บอลไม่มาหา
สวัสดีปอปลาตากลมด้วยนะฮะ
พี่เหลีย
<laughs> เออ
ไหน ปะปาตะกลม
<laughs> บ่มีดอก
อยากกินอันเนี้ย
นั่น
อันนี้คือ
มือนี้อย่าจับไข้เด้อวะสัน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เพิ่นอ่ะป๊าดเพิ่นอ่างเพิ่นจอหูมาใหม่ใส่เบิ่งดู เอายืนดีๆ แซ่เบิ่งเทั้งทรงผมเทั้งหูเพิ่นอ่ะ
ข้างหลัง
ตัดผมใหม่แล้วตาฮักแฮ
พี่น้ำพี่น้ำถอดได้กี่วันนะ
ง เออ
สามหมื่นถอดนะ
เออสามประมาณสามวันนี่แหละแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ใส่แต่ว่าอย่าทำนะ
บัดนี้เพิ่น บัดนี้เพิ่นฮ้องเจ็บว่าซั่น
มันจะไม่หาย อย่ามาทำเลียนแบบ
เนี่ยนะ
มันจะไม่หาย
อืม
ใส่ไว้ยังสี่ก่อน ประมาณสองอาทิตย์ค่อย
ตั้งหู
เปลี่ยน ถ้า
ตั้ง
วันนี้วันอะไรวันเสาร์
ใช่
วันเสาร์หน้าของวัน
วันนี้วันอาทิตย์หรือ
อย่าถอด
เสาร์หน้า
เปล่า
ออกเลยนะ
ของวันเสาร์หน้าใช่ไหมของวันเสาร์
ประมาณ
วันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่า
หน้านู่น
เออวันนี้วันเสาร์อะถูกแล้ว
สิ้นเดือนค่อยถอดได้
สิ้นเดือนหน้า
ระวังตัว
ใช่ ถึงเดือน
สิ้นเดือนนี้
เด็กน้อยสิไข้แตกบ่นี้สิ
ถึงเดือนกุมภาค่อย
<laughs> อุ้ยขอบคุณของขวัญด้วยนะคะว้าวว้าวตุ้มหูใหม่ทรงผมใหม่
สิบสี่วันก็พอแล้ว อยากได้อันใหม่
ไหน
มันจะไม่หาย
ตุ้มหูกับขี้กระต่อเท่ากันเลย
หนูเป็นคนแพ้ หนูเป็นคนแพ้หนูเป็นคนแพ้ ไข่เนี่ย
ระวัง ระวังไข่แตกเอาคือนะเก็บอันนี้ก่อน
ไข่แตกคืออะไรไข่อยู่ไหน
น้องเสือนอนเพิ่น
บักซาลี่เหรอ
บักสาลี่ บักสาลี่บุตร
ไม่เทปเก่าเขาดูทั้งวันถ้าเขาดูแล้วมันไม่ใช่
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านด้วยนะครับทั้งสองร้อยท่าน พี่ยามพี่น้ำเป็นทุกอย่างให้แกมจริงๆลูกหน่อยพี่น้องโอ้ยขอบคุณกุหลาบหกดอกด้วยนะคะ แม่ลูกเพิ่นป้อนกันเด้ <laughs> เพิ่นป้อนกันเพิ่นให้แต่แม่เพิ่นป้อนล่ะ ขี้ดื้อหน่อย โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบแม่นุ้ยด้วยค่ะ แกสวัสดีแม่นุ้ยเร็วนี่แม่นุ้ยส่งดอกกุหลาบมาให้นี่
ส่งให้หนูดีกว่า
ไม่ส่งให้พี่นี่แหละ
เว้ยไปดูจี้กัน
เอาคือสิเบิงเร็วเท
เอาก็ซื้อมาแล้วแล้วก็
มาทั้ง สื่อบ่ทันใดอยู่มามาทั้งใส่บ่ทันใด
ต้องดู
มาเบิงจี้ว่าจะจี้อะไรเขาไม่ได้เรียกจี้ <laughs> ต่างหู
ก็ต้มหู
ไปไหนกันพาน้องแกมมาซื้อชุดนอนค่ะ
พี่น้ำถ้าแกมใส่แบบนี้แกจะเปลี่ยน
หล่อมากๆครับน้องแกม พี่น้ำพี่อามน่ารักมากๆขอบคุณค่ะพี่อามพี่น้ำอายุเท่าไหร่กันคะน้องอามน้องน้ำอายุยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าขวบนะฮะ ปีนี้ปีหกแปดก็จะอายุยี่สิบหกขวบนะฮะ
โอเคปะ ป๊าด
ตอนนี้ยังเป็นเด็กชายกับเด็กหญิงอยู่นะฮะ <laughs> หัวงอนสวยจังติเพิ่นว่า เบิ่งสุดนอนเพิ่นสิได้บ่นี่เพิ่นอัน
โอเคถ้าพี่น้ำดู
ย่างเบิ่งแต่
ถ้าแม่ดูหนูก็ดูด้วย
เพิ่นย่างเบิ่งแต่ตุ่มหู ไหนเราจะมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า ปึ๊บ เพิ่น เพิ่นอยากมานั่งนี่เพิ่นบ่ได้อยากมาเลือกหรอกเพิ่นอยากมาส่องกระจก แต่ผมแล้วหล่อแท้แกม คืนนี้มีแสดงออกงานไหมคะวันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้เตรียมงาน เตรียมงานนะคะเตรียมงานกับบอร์ดเด้อพรุ่งนี้ ซีกับตัดผมแล้วน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ สวยมากค่ะ พี่ซีแกม น้องที่โรงเรียนหรือเปล่า นี
โรงเรียน่แกมแกมเพิ่งถึงมหนึ่งเอง ใครจะเป็นน้องแกม
เอามีมีมีถึงมหนึ่งหรอ
ไม่โรงเรียน
อ๋อมหนึ่งถึงอัน
แกมอยู่นครขอนแก่นเออ
มหนึ่งถึงมหก เออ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  มีพรุ่งนี้กี่โมงคะ
เอาอันนี้เลยไหมล่ะ
ไม่นะมันใหญ่เกิน
เดี๋ยวดูก่อน
พรุ่งนี้โรงทานนะจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงไหมแปดโมงไหมแปดโมงหรือ
ประมาณนั้นน่าจะเก้าโมงมา
ประมาณแปดโมง
โอเคปะ
ประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งประมาณนี้นะ
แปดโมงน่ะน่าจะทำพิธีอยู่นะ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับใครที่สนใจ อยากมาหาเด็กๆแล้วก็มากินโรงทานแวะมาได้นะครับที่ทุ่งเศรษฐีนะครับพรุ่งนี้ของกินเยอะมาก พรุ่งนี้รายการตูดกินอาจารย์ ทำรายการนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหน
นี่ของขวัญแกมพวกนี้
<laughs> ไหน
คิดว่าอยากได้ตัวอะไร คิดว่าอยากได้ตัวอะไร
ระวังแพ้นะแกม ใส่เงินแท้วสัตว์ ตอนนี้เพิ่ง ต่อวันแรกน่าจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะฮะอีกอีกสิบสี่วันก็จะได้เปลี่ยนเอาไปดูชุดนอนเถอะไป
ค่อยหาหลังชุดนอนแบบ
พูนพูนฟังพูนฟังพูนชุดนอนนะ พรุ่งนี้สิบโมงขึ้นไปลงทานอ๋อสิบโมงนะคะ แต่ว่าเด็กๆอาจจะได้ไปแปดโมง อ่าเบิ่งเปิดใส่ชุดนอน เปิด อย่าอย่าเปิดได้ชุดนอนคิดตีอยู่
นี่ไง
อ๋อลานนท์เหรอ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะ อยากร้องเก่งเหมือนน้องแกมจังเลย ต้องฝึกเยอะๆนะฮะ พี่ยามพี่นามก็ร้องไม่ได้เหมือนกัน
ใส่คืนนี้
<laughs> ขนาดไปด้วยกันทุกวัน
ไม่ใส่
โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ว้าว
เอาเลย
ไหน อุ้ยแกมดู
แรงมากถูกจำกัด
เอา ถึงจำกัดอะไรอ่ะ อุ้ย
ไม่เห็นหน้าคนหรือเปล่า
ขอบ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ก็ถูกจำกัด
กับย่าแป๊บ
เอา ให้เห็นหน้าก็ได้
จะแบบไหนอ่ะ
นี่นะฮะ อุ้ยน้ำขอบคุณดอกกุหลาบร้อยห้าสิบดอกด้วยนะครับ
ต้องเลี้ยงชานมแล้วนะเนี่ย
เอามันต้องอันนี้บอกมันต้องให้เห็นหน้าตลอดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มันจำกัดอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ได้อ่านกูเฝ้ากดว่าสัน
ได้อ่านไหม นาฉันเด็กหน่อยเกินไป เขาก็เลยจำกัด
เริ่มลงแล้วนี่ เริ่มลดละ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ ผมทรงอะไรเนี่ย
พี่น้ำเอาอันไหน
เอาเกมจะใส่อะไร
แกชอบแบบไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ
โอนอ่ะโอนออนให้
อยากได้แบบไหนถามได้นะคะ แต่ถ้าแนะนำจะเป็นเนื้อผ้าตัวนี้เลยค่ะคุณพี่ เป็นไหมเกาหลีค่ะใส่สบายค่ะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มเลย แวะดูก่อนได้นะคะ
ให้คนใส่แล้วเลือกเอา
เอาสีแดง
ฮะ เบอร์พี่เขาจะเอาให้อีหลีเหรอ
ตัวไหนคะ
เอาอันนี้ไหม
แวะเลือกดูก่อนได้ค่ะ
แกชอบผ้าแบบ
มันเตือนที่น้องแกม
หรือชอบผ้าลื่นๆไหม อันนี้อ่ะพี่แนะนำตัวตัวเนี้ย
กดรหัสโทรศัพท์อ๋อ
ผ้าตัวนี้จะแนะนำมากเลยค่ะ
น้องอามหน้าใสมากขอบคุณครับ
เพราะว่าใส่สบาย
มีไซส์
มันมีฟิลเตอร์ด้วยฮะ
หรือว่าชอบผ้าแบบ
นี่ค่ะไซส์นี้เลย
ชอบผ้าแบบไหนจับดู
แต่ว่าลายมันจะแบบน่ารักน่ารักหน่อย
ครับ
ไม่ไม่
แกมจับดูว่าแกมชอบผ้าแบบไหน
ลองเลือกดูได้เลย
อันนี้ก็ได้
แต่ว่าอันนี้น่ะดีแนะนำเพราะว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบ่อยมากเลยค่ะ
ชุดเท่าไหร่
ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เป็นแขนสั้นขายาวค่ะ
เอา สีขาวป่ะเอ้ยไม่ใช่
โอ้หัวใจสามหมื่นหัวใจแล้วนะฮะขอบคุณนะครับ
ตัวนี้นะคะ ได้ค่ะสแกนฝั่งนี้เลยค่ะ เพิ่งกล้าทัก ไม่รู้เลยแหละจำพี่จำชื่อไม่ได้ มางานอยู่ขอนแก่นเหรอคะ
ทำไมฮะอยู่ขอนแก่นอยู่แล้ว
อยู่ขอนแก่นอ๋อหนูนึกว่าอ๋อหนูนึกว่าไม่ไม่ได้ไปทำงานในต่างจังหวัดหรออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
วันนี้มีงานอยู่
ร้องเงินดีกว่า
อืม หาเบิ่นจ่ายเงินก่อน
เลือกดูอีกสักชุดได้นะคะลองดูก่อนได้ค่ะ
ครับ อยากไปออก <laughs> มาเลยครับมาเลย
อยากไปออดิชั่นกับโตเกียวมิวสิคครับ โทรหาเบอร์ค่ายได้เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอา คนตาคือลำชุมแท้
แก้วนี่แก้ววังเว้นเหรอเนี่ย
เพิ่นอะ
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนแล้วอะ
เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่งแต่อันหูเพิ่น
เดี๋ยวสิบสี่มาเจอกันเลย
เอาน้ำนอกับข้าวเดียวละนอ
คืนนี้แหละจะนอนได้ไหม
แวะดูก่อนได้นะคะ ชุดนอนเด็กชุดนอนผู้ใหญ่ค่ะ
อันนี้สอง สองร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ไอ้นี่ไอ้ออนเอออนเอ
มันคือบอกว่าสิบนาทีเลยเนาะ
อืม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
เราก็ เบอร์ค่ายที่ไหนคะ
ใจดีแวะมาใหม่ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ฮะ เพจค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ ค้นหาเข้าไปเลยนะคะโตเกียวมิวสิกแล้วก็จะมีเบอร์